Excuse me, how do I get to Fashion Island from here? โทษนะคะ ไม่ทราบว่าไป Fashion Island จากที่นี่ไปยังไงคะ นักเรียนดูจากภาพสิ แล้วตอบครูทีนะคะว่านักเรียนจะบอกเพื่อนชาวต่างชาตินะคะว่าไป Fashion Island จากตรงนี้ยังไงอ่ะ Hey guys, it's kru First here. สวัสดีค่ะ นี่ kru First นะคะ ในคลิปนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะพูดยังไงดีไปเริ่มจากจุดที่ 1 ก่อนเลยค่ะ จุดที่ 1 ก็คือ ตรงไป Go straight ahead. Go straight ahead. ตรงไป อีกรอบค่ะ ตรงไป Go straight ahead นะคะอ่ะจากภาพที่ 1 ให้ทำอะไรนะ Go straight ahead แล้วพอจุดที่ 2ล่ะคะ ก็เลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวาภาษาอังกฤษก็ turn right เลี้ยวขวา turn right turn right เลี้ยวขวาพูดว่า แต่ทีนี้เลี้ยวขวาให้เลี้ยวขวาตรงไหนอะสมมติมันมีหลายขวานะ อ๋อ ให้เลี้ยวขวาตรงแยก A B C นะคะ แยก สี่แยกอย่างนี้เราเรียกว่า intersection intersection แยก intersection แยก A B C นะคะ ก็ A B C intersection เลี้ยวขวาตรงแยกนะคะ ตรงก็คือที่เลี้ยวขวาที่แยกนั่นแหละนะคะ ก็คือตรงแยก at ที่ at A B C intersection ตรงแยก A B C at A B C intersection เอามารวมกันค่ะ เลี้ยวขวาตรงแยก turn right at ABC intersection. Turn right at ABC intersection. อ่ะได้ไหมคะเนาะเอาจุดที่ 1 กับจุดที่ 2 มารวมกันจุดที่ 1 ตรงไป Go straight ahead จุดที่ 2 เลี้ยวขวาตรงแยก Turn right at ABC intersection.
อยากพัฒนาการสนทนาภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถดูคอร์สภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารเรียนออนไลน์ได้ที่ krufirst.com
ก่อนที่เราจะไปต่อนะคะ ก็ นักเรียนถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะคะเนาะจะได้มีกำลังใจในการทำต่อนะคะปะงั้นเราไปต่อกันเลยค่ะ จุดที่ 3 นะคะ ก็ตรงไปอยู่ดีจำได้ไหมตรงไปคือ go straight ahead ตรงไป Go straight ahead นะคะ มาดังนั้นตรงไปแล้วพอไปตรงจุดที่ 4ล่ะคะ ก็บอกว่าผ่าน CDC ผ่าน CDC เราพูดว่า pass CDC pass เสียง S pass CDC pass CDC ผ่าน CDC ทีนี้ผ่าน CDC ทางซ้ายมือหรือขวามือคะ ทางซ้ายมือเนาะ ทางซ้ายมือก็ on the left F T ก็ T F T on the left ซ้ายมือ on the left on the left เอามารวมกันค่ะ ผ่าน CDC ทางซ้ายมือก็ pass CDC on the left pass CDC on the left pass CDC on the left มาดูจุดที่ 5 ค่ะ กลับรถนะคะ U-turn นะคะ U-turn เฉยๆไม่ได้นะคะ U-turn เป็นสถานที่นะคะ มันแค่บอกสถานที่ ถ้าให้กลับรถต้อง make ทำการ U-turn นะคะ make a U-turn กลับรถ make a U-turn กลับรถ make a U-turn นะคะ เนาะพอ make a U-turn เสร็จแล้ว จุดที่ 6 ค่ะ ตรงไปเลยนะคะ ตรงผ่านแยก ตรงไปจำได้ยังตรงไปก็ Go straight ahead. Go straight ahead. ทีนี้ผ่านแยกนะคะ ผ่านเนาะ จะคนละตัวกับ pass เมื่อกี้นะคะ pass แค่ขับผ่าน แต่เนี้ยเราทะลุผ่านไปเลยนะคะ ทะลุผ่านก็ through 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 X Y Z intersection through X Y Z intersection through X Y Z intersection เอามารวมกันค่ะ ตรงผ่านแยกไปเลยนะคะ ผ่านทะลุไปเลยนะคะ ก็ go straight through X Y Z intersection. Go straight through X Y Z intersection. มาจุดที่ 7 ถึงจุดหมายปลายทางแล้วจ้า จุดหมายปลายทางของเราคือ Fashion Island Fashion Island นะคะ พอทะลุผ่านแยกไปแล้วนะคะ ก็ Fashion Island ตั้งอยู่ซ้ายมือเลยนะคะ ซ้ายมือพูดว่าอะไรนะ On the left on the left on the left นะ Fashion Island is ตั้งอยู่ Fashion Island ตั้งอยู่ซ้ายมือค่ะเนาะ Fashion Island is on the left. Fashion Island is on the left. Fashion Island is on the left. Fashion Island อยู่ซ้ายมืออ่ะนะคะ ก็ทีนี้เอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ ก็จริงๆ อยากให้นักเรียนปริ้นหน้านี้นะ เราฝึกพูดทุกวันจนมันพูดได้นะคะเนาะอ่ะแต่ตอนนี้ครูจะรวมให้ดูนะคะ แล้วพูดตามด้วย โอเค เริ่มจากจุดที่1ไปนะ one go straight ahead. Two, turn right at ABC intersection.
3. Go straight ahead. 4. Pass CDC on the left. 5. Make a U-turn. 6. Go straight ahead through XYZ intersection. 7. Fashion Island is on the left. โอเค สุดท้ายค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูจะทิ้งให้ประโยคนึงค่ะ แล้วบอกสิว่าประโยคที่ครูพูดนั้นคือ อันไหนเบอร์ไหนในรูปนี้ โอเค ครูจะบอกนะคะ อยู่สองประโยค ประโยค อันแรกเลย Pass CDC on the left เบอร์อะไรคะ พิมพ์ไปเลย ประโยคที่สอง Go straight through XYZ intersection. อ่ะพิมพ์คอมเมนต์บอกครูด้วยนะคะว่าสองประโยคนั้นนะคะครูพูดเบอร์อะไรและเบอร์อะไร โอเค That's it for today. See you guys later. Bye. สวัสดีค่ะ.